พบกับ All New C Class นะครับ กับเครื่องยนต์ดีเซลตัว Top Option ไม่มีผลิตแล้วนะครับผม คันนี้เลขไมล์น้อยสุดๆ เพียงแค่ 10,000 กิโล รถปี 2022 ราคาสุดพิเศษที่เบนเคตั้งไว้นะครับเพียงแค่ 2,990,000 บาทสำหรับตัว AMG ของเรานะครับ รถใหม่ป้ายแดงเขาจะมีตัว Avantgarde แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นตัว AMG เนี่ยเขาจะเป็นตัว C350e Plug-in Hybrid นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นรถที่หายากมากๆนะครับ และคันนี้เลขไมล์น้อยเพียงแค่ 10,000 กิโลเท่านั้นครับ กับรถปี 2022 ยังมีwarranty ถึงปี 2025 ใช้กันยาวๆนะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล และที่สำคัญนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลตัวรุ่นใหม่ด้วยนะครับ 2,000 ซีซีเทอร์โบ 200 แรงม้านะครับ จากตัวเดิมจะอยู่ที่ประมาณ 194 แรงม้านะครับ ตัวนี้แรงม้าเพิ่มเป็น 200 แรงม้า แรงบิด 420 นิวตันเมตรนะครับ และคันนี้มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง AMG รอบคันนะครับ สังเกตได้มีความเป็นสปอร์ตมากนะครับ แล้วก็กระจังหน้าของเขามาพร้อมกับตัวใหม่นะครับ เป็น Star Pattern Radiator Grille นะครับ ตัวนี้มีการดีไซน์ออกแบบที่แตกต่างและเป็น unique สำหรับ Mercedes-Benz มาก ๆ นะครับ ตัวล้อแม็กสำหรับรุ่น AMG นะครับ ให้มาถึงขนาด 19 นิ้วเป็นลาย Multi Spoke ขนาด 19 นิ้ว AMG นะครับ ดูหรูหราสวยงามคล้าย ๆ กับตัว CLS 220D เป็นลายเดียวกันเลย ไล่มาดูตัว body ของตัวรถนะครับ ด้านบนจะเป็นหลังคา Panoramic Glass Roof สำหรับตัวท็อปก็ยังคงให้มาอยู่นะครับ ใครได้ใช้ C Class รุ่นนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าข้อได้เปรียบของเขาก็คือคล้ายๆกับดีไซน์ทุกอย่างเนี่ยคล้ายๆกับตัว S Class ย่อส่วนลงมาเท่านั้นเองนะครับ ดีไซน์สวยงาม ไฟท้ายแบบ LED รุ่นใหม่กันชนหลังแบบ AMG พร้อมปลายท่อคู่อลูมิเนียมนะครับ ดูหรูหรา ตัวนี้ก็ระบบที่ฝาท้ายก็จะเป็นระบบไฟฟ้า ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเครื่องดีเซลล้วนๆนะครับ ก็คือภายในความจุห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ก็จะกว้างอย่างนี้แหละครับผมไม่มีตัวที่ต้องเก็บแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ตัวนี้กว้างขวางมากๆ และตัวนี้ก็ยังสามารถพับเบาะโดยสารด้านหลังได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ง่ายๆ แค่กดปุ่มซ้ายขวานะครับ ก็จะเด้งปิดเลยดูนะครับว่าลึกแค่ไหนครับผม สามารถขนสัมภาระอะไรที่ยาวๆได้เลยนะครับสะดวกสบายมากๆ ยังมีระบบ Hand Free Access ด้วยนะครับตัวนี้สะดวกสบายมากๆนะครับสำหรับรุ่น C Class รุ่นนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้หรือว่าคันอื่นนะครับสามารถเข้าเยี่ยมชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเราได้ที่ www.benznk.com ของเรานะครับเรามีรถเบนซ์สวยให้เลือกมากกว่า 200 คันกันเลยทีเดียวนะครับหรือง่ายๆนะครับหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าภายในการตกแต่งของ All New C Class เนี่ยทำได้อย่างดีมากๆนะครับรถดูไฮเทคมีความหรูหราผสมผสานกันได้อย่างลงตัวนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าแพลตฟอร์มของเขานะครับมาจากรุ่นพี่แบบ
Yes.
S Class นะครับตัวท็อป เหมือนกันเลยนะครับผมหน้าจอตรงกลางขนาดใหญ่นะครับเป็น MBUX แล้วนะครับ MBUX คืออะไรระบบปฏิบัติการคล้ายๆกับตัวแอปพลิเคชันในมือถือนั่นเองนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยใช้งานค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับและด้วยจอที่มีขนาดใหญ่นะครับฟังก์ชันการแสดงผลต่างๆ ก็ค่อนข้างคมชัด สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆ ได้อย่างง่ายดายมากๆเลยนะครับปุ่มทุกอย่างเนี่ยเขาใส่มาในหน้าจอหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัว Control Air นะครับผมหรือว่าปุ่ม Dynamic Select การปรับโหมดการขับขี่ หรือว่าตั้งค่าของตัวรถต่างๆ เขาใส่มาในนี้หมดแล้วมาพร้อมกับตัวกล้องถอยหลัง พอในหน้าจอใหญ่ปุ๊บกล้องถอยหลังก็มีความคมชัดสูง แล้วก็ดูง่ายด้วยนะครับไฟ Ambient Light นะครับสังเกตได้นะครับผมอยู่ตรงนี้ปรับเป็นสีฟ้านะครับสามารถปรับได้มากถึง 64 สีด้วยกันนะครับเราสังเกตได้ถ้ามองจากคอนโซลด้านหน้าโดยภาพรวมนะครับผมคล้ายกับรุ่น S-Class ตัวใหม่เลย ตัวเบาะนั่งสบายกว่ารุ่นเก่านะครับ แล้วก็เขาใช้เทคโนโลยีทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างจะเป็นแบบ Touch Control หมดแล้วนะครับ ตัวปุ่มปรับเบาะต่างๆเนี่ยเราไม่ต้องดันแล้วนะครับ เราแค่สัมผัสนิดนึงนะครับ มันก็จะไปตาม ที่เราต้องการนะครับผมรวมถึงหลังคา panoramic ด้านบนนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เป็นคันโยกนะครับ ตัวนี้เขาใช้แบบสัมผัสเลื่อนเอานะครับผมสังเกตได้นะครับการออกแบบทุกอย่างของเขาเรียกได้ว่าลงตัวมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงประตูด้านข้างนะครับ การดีไซน์ของเขาเนี่ยเป็น Benz Generation ใหม่ทั้งหมดเรียบร้อยนะครับ ดูหรูหรามากๆ ตรงกลางนะครับจะเป็นช่องวางแก้วนะครับผมแล้วก็ยังมี Wireless Charger สำหรับโทรศัพท์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนั่งด้านหลังนะครับจะค่อนข้างกว้างกว่าตัว W205 ตัวเดิมนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ตัวเบาะนั่งสบายนะครับเสียอย่างเดียวนะครับออปชั่นตัวม่านหลังไฟฟ้าเนี่ยเขาไม่ได้ใส่มาให้ในรุ่นนี้นะครับแต่ถือว่าโอเค เพราะว่าตัวกระจกด้านหลังเนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับแดดส่องไม่ถึงแน่นอน แล้วยังรองรับ ISOFIX สามารถใส่คาร์ซีทเด็กได้เลยนะครับสำหรับรถครอบครัวหรือว่าเป็นรถใช้งานปกติทุกวันเนี่ยเหมาะมากๆนะครับกับ All New C Class เครื่องยนต์ดีเซลนะครับชุดแต่ง AMG ตัวท็อปรถปี 2022 นะครับยังมี warranty ถึงเดือนมิถุนายนปี 2025 เลขไมล์น้อยเป็นแค่ 10,000 กิโลราคาสุดพิเศษที่เบนเคตั้งไว้นะครับเป็นแค่ 2,990,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกนะครับว่าใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ คันนี้ได้รถปีใหม่ไมล์น้อย รถใหม่ป้ายแดงไม่มีนะครับสำหรับรุ่น AMG ตัวท็อปออปชั่นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ มาที่เบนเคของเรานะครับ ที่เดียวจบพร้อมทุกความต้องการเลยนะครับ